เขาต้อมีผัวถ้าเป็นตัวของตัวเองหน่อยค่ะผัวมานี่เป็นตัวของตัวเองไม่ได้เลยผัวไปแล้วผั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 วอืมมมาไปต่อไม่ต้องเอ่อชี้ช่องแล้วนะเดี๋ยวฟังอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะฟังอันนี้ฉันสาบเลยนะฉันไม่เคยคุยอะไรหลังบ้านกับอาจารย์ลูก หนูขอสาบานเลยว่าหนูมไม่เคยคุยหลังบ้านกับอาจารย์ลูก,กลุลภาเลยแต่ณ้าวันนี้หนูจะขอพูดให้จบทุกๆอย่างแต่ละประเด็นหนึ 1, 2, 3, ออ่งสองสามสี่ปอตไปนั่งรถตู้กับเมิร์กชั้นสาบานเลยว่ารถตู้คันนักดนตรีกันนั้นฉันไม่เคยขึ้นไปนั่งเลยแล้วคอยเอกะไรเลยนะเต็มปากเลยว่าคอยสาบานเลยว่าสาบานเลยครับใส่น้าทั้งหัวสาบาน กงร้าของส่อยเขากับาาของเขาที่ข,ข่อยกาเคยใส่เง,งินนำจับไม่เคยมีการโอนเงินทุก้าทุขอให้หนูมีจริงๆเถิดหนึ่งร้อยล้านเรื่องที่ดินที่คุณบอกว่าซื้อจากเมียแล้วสาบานข่อยก็บ,บอกว่า มีบาซื้อแล้วหัวซื้อแล้วเพราะนั่นมันคือเกมเรื่องที่เดินเราค่อนไปย้อนท่ามไร่เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องป้าท่าม้านายถั่วอยางนั้นโอนที่เป็นชื่อของแพรพางแม่เท่บอกว่ายายว่าต้องโอนเป็นซื้อขอ่ายเดอก้อนก้อนแม่ข่อยสิายเจามันต้องโอนเป็นซื้อขอ่อยเดอยายโอนเป็นซื้ออ,อ,อีแพ่ารวย โอนไปซื้อที่แพร่ลดเพราะว่าอนณาคนขอก็ต้องโ,โอนให้ลูกคือเกา่ายายโอนที่ผืนนั้นที่สร้างบ้านแต่ไม่ได้ถึงคาเฟ่นนะที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพักตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนนึงแล้วมันยาวไปข้างหลังแต่ตรงคาเฟ่ตรงอันนี้ไม่ใช่แต่มันจะมีผืนผืนนั้นประมาณเจ็ดไร่กว่า าาอีกแล้วมีปัญหากับพี่น้องมีปัญหากับญาติแต่คุณสาบานกับฉันไหมอืมสาบานแล้วที่หกแล้วพูดว่าคุณซื้อที่ดินจากฉันคุณบอกว่าคุณจ่ายเงินคุณสาบานไหมแต่ขอโทษนะคะเอกสารที่คุณไปเซ็นที่กรมที่ดินตอนที่เจ้าหน้าที่สอบคำให้การคุณเป็นคนให้ปากคำเองว่าคุณซื้อขาย จะให้ดิฉันพูดอีกรอบหนึ่งนะกูต้องเปิดเอกสารทีมนั้นอีกละนะคะเดี๋ยวฉันเปิดก่อนนะคะพอพูดถึงคำสาบานฉันต้องเปิดเอกสารฉบับนี้อีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาสาบานเนาะบอกว่าคุณสาบานบอว่า,วาซื้ออ่าไม่ได้ซื้อขายไม่มีเอกสารเพราะเป็นเงินสดเนาะ,ะเดี๋ยวเอาฟังให้จบคุณถาเท่าไหร่นะ คุณพูดก่อนคุณจ่ายเท่าไหร่คุณซื้อที่ดินองคน,นั้นจากฉันเท่าไหร่แล้วทุกคนขาหนูจําเป็นเหรอที่หนูจะต้องขายที่มรดกแม่ให้ผัวคุณมาสาบานและจุดทูปลงแผ่นดินผืนนั้นกับฉันไหมเจ็ดรอบแล้วเนี่ยทีบเนี้ยคุณซื้อจากฉันจริงโอเคตอนนี้มันเป็นชื่อคุณแต่ฉันบอกที่ดินอยู่กับฉัน สาธุถ้ามีสาธุมีสาบ้านยูทูบคุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณทั้งคุณพูดว่าซื้อที่ดินจากฉันสาธุสาธุอีกแล้วบ่าลุปุ่ย่าตายใหญ่บราลุเป็นพยานให้คุด้วยบรบลกไม่ได้ไปเกินหรอกถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันจริงแลวมีการจ่ายเงินจริง อ้คอคาอคุณจะบอกว่าคุณจ่ายสไลปโอ้อ๋อคุณจะบอกว่าคุณจ่ายเงินสดอ่ะอันนี้มันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจคุณมาหาฉันเรานัดเจอกันที่ยัศมอืมฉันขออย่างเดียวเลยคุณจุดทูปหนึ่งดอกลงตรงหน้าบ้านให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่ารับที่แปดนะ <c oughs> เอาเงินซื้อฉันฉันสาบานเลยนะโอเคเมื่อกี้ขอสาบานเนาะนิกกี้ก็ขอสาบานว่านิกกี้อ่านตามเอกสารจริงนะคะวัดทุกคนปะหวัดหวัดไม่มีทุกคนดิสอแล้วกันเนาะนิกกี้สาบานต่อหน้าดินสอเดียวเดี๋ยวเดียวเยวนิกกี้สาบานสาบานต่อหน้าดินสอว่า นิกกี้จะอ่านเอกสารตองตามข้อเท็จจริงนะคะทุกคนขอสาบานต่น้าดินสอแท่งหนึ่งเนาะเราไม่มีทูบเรามีจีนินสอเนาะข่อยเมื่อยเลยเมื่อยเนาะเอกสารฉบับนี้ระบุว่านะคะนางสาวเขียวนะคะคู่ขายนะคะคู่ขายนะคะโดนสอบโดยกรมที่ดินนะคะ คุณให้การว่าคุณซื้อขายที่ดินฉบับนี้แปลงนี้นะคะมูลค่า8แสนบาทคุณเป็นคนไปให้การนะคะกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มีสองคนคนแรกคือผู้สอบคนที่สองคือคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะผู้สอบหนึ่งคนนะคะอีกอีกคนอีกคนนึงก็คือคนที่ยังหรือเปล่าเออเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กรมที่ดินเท่ากับมีเจ้าหน้าที่สอบ คนรู้เห็นแล้วคุณก็เซ็นในเอกสารว่าคุณขายถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขายเท่ากับคำคุณไปให้การแท็กกับเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นการสาบานของคุณกับเอกสารฉบับนี้ที่เป็นตราคุดน่ะกูเป็นสารกูก็เชื่อตราคุดค่ะกูไม่เชื่อคําสาบานแม่เอาเอาเอกสารลงฮะเอาเอกสารลงเอกสารไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้บอเห็น ว่เหนเ็นนี้คุณซื้อ,อขายเลยทาแปดแสนที่ดินนะ่ะประเมินได้หกแสนกว่าบาทเนาะซื้อขายเมื่อวันที่ต้องบอกวันที่ไหมวันที่ออกมาวันที่มาวันที่ได้อยู่วันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะไม่บอกว่าปีไหนเอาเป็นว่าซื้อขายแปดกุมภาพันธ์นะคะเนาะไม่น่าพ่อกับบรรทบ,บุรุษคุณจะไม่ไปเกิดแน่ๆเลย สาบานเก่งฉันสงสารมันทับหลุดเขาเร้ยยายสาบานเก่งมากเท่ากับว่าที่คุณออกมาอัดคลิปพูดอ่ะกับตัวเนี้ยมันย้อนแย้งกันไงย้อนแย้งต่อให้คุณไปสาบานอ่ะสารก็ไม่เชื่อสารจะเชื่อตัวนี้ที่คุณเป็นลงไลนมือชื่อสา,สารก็เชื่อหลักฐานนะคะมไม่ได้เชื่อคําสาบานค่ะเฮ้ย <Hey! S 2> <Hey! S 1> สารไม่ได้เชื่อคําสาบานของคุณเนี่ยที่ฉันก็สาบานได้ต่อหน้าดินสอหนึ่งเท่ง ใยญ่ลยดิฉันก็สาบานอันนั้นสาบานต่อหน้าไมจิ้มฟันไมจิ้มเขียวไม่จิ้มเขียวไมจิ้มเขียวน่ะย้รนี่ก็สาบานได้ต่อหน้าไม้จิ้มเขียวเนี่ยดิฉันก็สาบานต่อหน้าดิสอพังพังหนึ่งแท่งได้เหมือนกันแต่สานจะเชื่อฉันไหมไม่เชื่อสานก็ดูหลักฐานเป็นประ,นะเนาะออ้อยมัวจะปวดมันจะปวดหันจะปวด เราว่าขเขมรมืนฉันว่าขเขมรมึนนะไม่เท่าอีอีมารีนะมารีกับขเขมรใครมึนกว่ายายอแต่งหน้านแล้วหนึ่งคิ้วหน่อยแม่คิ้วมาหน่อยเ,อเขียนคิ้วแล้วหนึ่งอือีเขียนคิ้วกว่าอีมารีเลยนะนั่นนะ่ะทุกวันนี้นะดนะ่าด่าดา,ดา,ดายางอื่นนะไม่โกรธนะถ้าด่าอีมารีเมื่อไหรโก <laughs> รธอะไรา <laughs> ด่ามารีโกรธนะตุนเนี้อะดามารีโกรธนะคะอยากด่าอาื่นไม่โกรธนะบักนั่นมึนกว่าบักอะไรคะบักหุน่นบักวุ้นเส้นเหรอ <c oughs> ให้เด็กย่าเลยดีเต้นในหน่อยข้าลิงแบบพาทิี่เต้นให้ดูหน่อยโอ้ยมาโตมาเต้นอะไรแม่เด็กดูข้าลิงแบบพาที่จ้ะ <c oughs> อย่างเงี้ย เสียเสียบานลพอหมดจากที่ทางแม่พูดมาเขาน่าจะแพ้หมดทุกคดีถ้าคดีที่อมคดีที่เขาฟ้องฟ้องกันอยู่ที่ศาลชั้นต้นอ่ะยกฟ้องหนึ่งจับศาลชชั้นต้นพิพากษาว่ามีความผิดหนึ่งอันนั้นแพ้แล้วล่ะอืมไม่มีทางเห็นว่าจะชนะส่วนคดีห้ล้านอ่ะเอาตรงๆนะ ยังมองไม่เห็นเลยว่าตรงไหนจะชนะอืมส่วนอีคิมหรออีคิมเนี่ยดิกกี้ไม่ค่อยอยากให้ราคามันเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ฝากเอฟซีทุกคนหน่อยและกันเนาะฝากเอฟซทุกคนไปเก็บหลักทานของอีคิมหน่อยเนาะพี่อีคิมเซะโค้ดนู่นนี่นั่นนะคะแล้วมีคนมาดา่าลูกชายดิฉันฝากเก็บหน่อยดิฉันอาจจะต้องเก็บอีนี่หน่อยละกันแม่ yes. เมื่อวานมันเป็นมันไปเมนเนีน่ยมันเรียกมันเรียกกระเทยเลยนะจริงเหรอจริงเดี๋ยวส่งไปให้ดูอืมเรียกกระเทยเลยนะจ๊ะเป็นกระเทยแล้วหนักหัวแม่มึงเหรอแน่นอนอ่ะหนักหัวแม่มันแน่นอนถามมันอย่างเงี้ยกูลูกชายกูจะเป็นแล้วหนักหัวแม่มึงเหรออืมแม่แม่นางก็ใกล้ตุยแล้วนะเห็นว่าป่วยหรอมีลูกแบบนั้นควรตุยเหออจะอยู่ให้อับอายขายขงตระกูลเลยเหออถูกต้องเนาะ โอ้ยยังไปเซ็นร้านค้าเดี๋ยวนี้ร้านค้าเขาไม่ให้เครดิตแล้วนะเซ็นแล้วไม่จ่ายกระพาครับเซ็นเราไม่จ่ายทนายใหม่หวานเจี๊ยบไหมพี่ว่าหวานไหม่ะหวานมาก <laughs>